สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้เรามาพบกับมิวสิกนะคะ
ณพิธี
แล้วเรา
เราจะ
ต่างๆนะคะที่
จะมาทำบุญที่
สมเด็จพระสงฆ์แดงก็ได้ร่วม
อยู่ที่นี่
ว่าการอำเภอ
กันร่วมใจ
อยู่
ในการร่วมกันทำบุญ
หนองสองห้อง
ที่กลางอำเภอ
ตักบาตรเพื่ออาหารเป็นที่ทรัพย์สินโดยน้ำแทนกัน
ของสองห้องค่ะ
ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชินีนะคะ
ใช่ค่ะไปดูค่ะไปดูค่ะ
ท่านสนามบินพลเมือง
หันไปดูกันค่ะ นี่คนเยอะเลยนะคะเห็นไหมคะ
สองห้องก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่
ค่ะ โอเคค่ะไปดูกัน
พิธีเป็นที่เรียบร้อย
ไปครับ ไปชมกันเลย มีใครกับพี่เวลาด้วย
เจอกันเลย
พี่เวลาเมษา ไปเลยค่ะ เอาไปวางเก้าอี้เลยค่ะไปเลยค่ะ
อะไร อะไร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 ที่
ตอนนี้ได้เป็น เวลาอีกประมาณ
นี่จำได้ไหมตอน
นี่ค่ะคน
สองนาที
นั้นเราไป
บรรยากาศ
นะคะ
ซื้อ
นะคะบรรยากาศเช้านี้นะคะ
จะใช้ราชมงคล ทางสามหกชุมชนเมืองพลสองห้อง
นี่ค่ะ อ่า ถึงแล้วนะ อ่าน้องเปพูดดิ
วิ่งเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
น้องมิวอ่ะ ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศเป็นยังไง
ร้อนค่ะ
เป็นยังไงคะกำลังแต่เช้าอากาศพอดี
ร้อน มีน้ำ
นี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศใส่บาตรวันพระเฉลิมเฉลิมพระ